เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติรอยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสู่คนดู NatureSpy สายลับธรรมชาติ
ครับ ครอบครัวคุณอิฟครบยังครับ คุณเอครับ ได้ครับผม คุณเอ คุณพิชิต ครับอ่า อาจารย์ธรครับ อันนี้ลำนี้ ก่อน ใช่ นี่มี living room มีแพลตฟอร์ม
อาจารย์ธรอยู่นี่ค่ะ เห็นหน้าคนนี้คงเดาได้ เรื่องราวใน Nature Spy สายลับธรรมชาติวันนี้หนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับทะเลค่ะ พี่ทัวร์ก็มาช่วยด้วยนะคะ มีสายลับมาร่วมทำภารกิจมากหน้าหลายตาเลยล่ะค่ะ
ไปกับแม่น้ำปากแม่น้ำนี่จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมวันนี้ไม่มีแดดก็คือค่อนข้างดีกับทุกท่านคลื่นลมสงบครับผม เด็กนะครับผมขอความกรุณาทุกท่านวันนี้คลื่นลมสงบ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ใหญ่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นเด็กเราจะมีชูชีพไว้ให้เดี๋ยวทีมงานจะใส่ขอความใส่ทุกคนนะครับมีหลายไซส์นะครับให้ลอง fitting ดูเราหาวาฬอยู่ตรงนี้ครับเราจะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าทำไมวาฬถึงมาอยู่ตรงนี้เอเชิญครับ
และการไปทำความรู้จักกับวาฬบรูด้าในอ่าวไทยของเราก็คือภารกิจของสายลับในวันนี้ค่ะ เมื่อจะออกทะเลสิ่งแรกที่เด็กๆต้องทำก็คือใส่เสื้อชูชีพนะคะ
สายลับ เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมายก้าวออกไปสู่คน
อ่าวไทยตอนบนเรียกอีกชื่อว่าอ่าวตัวกอ เพราะมีลักษณะเหมือนตัวกอไก่นั่นเองค่ะ มีแม่น้ำขนาดใหญ่ถึงห้าสายไหลลงอ่าวนี้ ได้แก่แม่น้ำเพชรบุรี แม่กลอง ท่าจีนที่สายลับของเราออกเรือมา เจ้าพระยา และทางทิศตะวันออกสุดก็คือแม่น้ำบางปะกงค่ะ
ศึกษาขององค์การยูเนสโกทำการศึกษาในบริเวณนี้นะฮะ ศึกษาในบริเวณนี้เทียบกับทะเลต่างๆของโลกทั้งหมด เกือบทุกแห่งในโลกนะครับพบว่าอ่าวไทยตอนในเนี่ยเป็นอ่าวไทยที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก ติดหนึ่งในสิบเจ็ดของโลกนะฮะทั้งโลกนะฮะด้วยเหตุผลว่าแม่น้ำเหล่านี้พาธาตุอาหารต่างๆลงมาสัตว์น้ำแพลงก์ตอนคือเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขฝูงปลาก็มีความสุขเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดอ่าวที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก
อีกปัจจัยที่สำคัญมากๆที่ทำให้อ่าวไทยอุดมสมบูรณ์ก็คือป่าชายเลนรอบๆอ่าวค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งอนุบาลลูกปลาและสัตว์ทะเลหลายชนิด การมีป่าชายเลนก็เหมือนกับมีพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกปลาเกิดใหม่ ได้เติบโตก่อนว่ายออกมาในทะเลค่ะ
ทุกคนรู้ไหมว่าวาฬเป็น อะไรสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเก่งมากนะครับวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหนูรู้ได้ไงว่าวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ ฮะ ออกลูกเป็นตัว ปลาก็ออกลูกเป็นตัวทำไมวาฬถึงเป็นสัตว์เลี้ยงเราดูยังไงวาฬถึงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คำตอบมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว มีนมให้ลูกกินนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วาฬเป็นสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนม หรือเรียกว่า Marine Mammal ซึ่งมีทั้งหมด ห้า กลุ่มนะคะ ได้แก่ หนึ่ง วาฬและโลมา จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ สอง สิงโตทะเลและแมวน้ำ สาม พยูนและมานาที สี่ นาก และสุดท้าย หมีขั้วโลก ซึ่งได้รับการจัดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทางทะเลเช่นกันค่ะ
มันให้นมนะครับผมมันแล้วมันต้องหายใจด้วยปอดถูกไหม แล้วปลาหายใจด้วยอะไร เหงือกนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าวาฬหายใจด้วยปอดเนี่ย วาฬ ต้องทำยังไงถ้าจะหายใจถ้าจะหายใจแต่ละที โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะครับผมนั่นเป็นจุดสังเกตหนึ่งที่เราจะใช้ในการหาวาฬก็คือการที่วาฬโผล่ขึ้นมาหายใจวาฬไม่ได้พ่นน้ำ นะครับวาฬไม่ได้พ่นน้ำแต่ให้คิดซะว่าวาฬสั่งขี้มูก แบบนี้เราเรียกว่าโบลครับคือการที่มีน้ำปริมาณเป็นปริมาณมาก ถูก กักอยู่ที่บริเวณรูจมูกแล้วก็หายใจขึ้นมานะครับวาฬไม่ได้พ่นน้ำออกมาจากตัวนะครับผมบรูด้าเนี่ย เขาจะมีโบลประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเพราะฉะนั้นในวัน
การหายใจของวาฬเรียกว่าโบลค่ะ เมื่อวาฬหายใจออกทำให้น้ำที่ขังอยู่ในช่องจมูก ซึ่งอยู่ด้านบนลำตัวนั้นฟุ้งกระจายขึ้นมาด้วยค่ะ ทำให้หลายคนอาจเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าวาฬพ่นน้ำ ตอนนี้เราได้เบาะแสการมองหาวาฬในทะเลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามสายลับไปมองหาวาฬกันเลย ลุ้นให้ได้เห็นวาฬหายใจกันค่ะ
เคย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตัวเล็ก
ใช่เมื่อกี้มันเห็นไอ้น้ำ
นู่น
เห็นไหมบอกแล้วเห็นได้ยินเสียงเลย เห็นไหมอะแม่คนบอกแล้วแม่ไม่เชื่อ
ว่ายมาดู
ดูกันทันไหมคะเด็กๆ มาดูการหายใจชัดๆอีกทีค่ะ
เห็นหลังด้วยอ่ะแม่ลูกเลยอ่ะมา ไอ้จริงเห็นสองสองหลังเลยอ่ะ
ไกลมาก อุ้ยปั้น
มันเอาปากขึ้นมาด้วยอ่ะ
ปั้นลองดูดูอุ้ยอยู่ใกล้เรือเรือต้องเลี้ยวหนีลูกอย่างนั้นไป นี่กัน มันมองนะ
นู่นนู่นนู่น พ่อทันไหม
นกบินตรงนู้นนะตรงนู้น ตรงนู้น ไม่เป็นฝูงเลยตรงนู้นนะคะ
อ๋อบินตามหลังเรือ
เจ้านกพันตัวมันหายไปไหนแล้ว
พอเห็น โอ้ยใกล้มากปั้น ปั้นมองดีๆนะเผื่อเจอเขากระโดด
ครับลอยอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าใครมีแว่นตัดแสงจะเห็น
วาฬบรูด้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะคะ มีความยาวประมาณ สิบห้า เมตรค่ะ หรือเท่ากับคน เก้า คนนอนต่อกัน ตัวเต็มวัยนั้นจะมีน้ำหนักเท่ากับช้าง ห้า เชือกเลยทีเดียวนะคะ ตัวใหญ่จึงมีปอดที่ใหญ่มากๆ และการขึ้นมาหายใจครั้งหนึ่งสามารถเก็บอากาศได้ประมาณร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของความจุปอดค่ะ ในขณะที่สัตว์บกหายใจเข้าปอดครั้งหนึ่งได้อากาศประมาณร้อยละสิบห้า ของความจุปอดเท่านั้นเองนะคะ เป็นอย่างนี้ก็เป็นเพราะว่าปอดของสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมมีความยืดหยุ่นมากกว่า และก็กระดูกซี่โครงก็เป็นกระดูกอ่อนมากกว่าด้วยค่ะ มาดูกันชัดๆอีกทีนะคะ
โอ้ยชาร์จหมดโอ้ยสุดยอด ด้านล่างสองรูเล็กๆเนี่ยคือรูจมูกของเขาหรือ blow hole นะครับวาฬบาลีนมีสองรูจมูกนะครับผมเหมือนมนุษย์ วาฬมีฟันมีกี่รูครับรูหายใจโลมาเคยเห็นไหม มีกี่รูครับโลมามีรูหายใจกี่รู รูเดียวครับเนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งอย่างที่เราสามารถจำแนกได้วาฬโลวาฬและโลมาเอ้ยขอโทษวาฬบาลีนกับวาฬมีฟันต่างกันยังไงวาฬมีฟันส่วนใหญ่มีหนึ่งรูวาฬบาลีนทุกชนิดมีสองรูครับผมซึ่ง shape หรือว่าลักษณะการพ่นอากาศนะครับผมแต่ละชนิดเนี่ยถ้าเป็นนัก ชีววิทยาที่เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยสามารถบอกได้ด้วยว่าแค่เห็นโบรเนี่ยรู้แล้วว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหน เนื่องจาก shape ของท่ออากาศของเขาเนี่ยหรือท่อหายใจเขาเนี่ยไม่เหมือนกันวาฬหลังค่อมเนี่ยจะมีลักษณะเป็นตัว วี ขึ้นมา แฉะๆบรูด้านี่เป็นก้อนกลมๆออกมาอันเดียวครับแต่มาดูของวาฬบรูด้ากันครับจะเห็นว่าด้านบนของรูจมูกนะครับภาพนี้มีเส้นกี่เส้น สามเส้นนะครับผม อันเนี้ยครับมันเป็นการจำแนกหลักๆเลยคือแยกออกมาว่านี่คือวาฬบรูด้านะครับผมเวลาเขาเห็นสันหัวสามสัน
เด็กๆเห็นการหายใจชัดเจนแล้วนะคะ แต่ว่าสายลับของเรายังต้องการเห็นการขึ้นมากินอาหารของวาฬต่อค่ะ วิธีการสังเกตที่จะหาวาฬกินอาหารก็คือ การมองหาฝูงนกนางนวลค่ะ
โอ้หลังหลังหลังโอ้ ดูแอน
บอลได้ช็อตสวยกว่าผมอีก พีคพีคนั่นไงนั่นไงอ้าปากอยู่
โอ้
เห็นไหมไปเตยดำๆอ่ะดำๆอ่ะ
การอ้าปากของวาฬก็คือการกินอาหารนั่นเองนะคะ วาฬจะว่ายน้ำไล่ต้อนปลากระตักให้อยู่รวมกลุ่มกันแล้วจึงอ้าปากกินค่ะ เขากินได้เฉพาะปลาตัวเล็กๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าวาฬบรูด้าเป็นวาฬไม่มีฟัน แต่ว่าจะใช้ซี่กรองหรือบาลีนในการกรองอาหารแทนค่ะ วาฬตัวเต็มวัยต้องการอาหารมากถึงวันละประมาณ สามร้อย กิโลกรัมเลยนะคะเป็นอีกข้อยืนยันค่ะว่าทะเลอ่าวไทยของเราอุดมสมบูรณ์มากๆเลยล่ะค่ะ
ครับ อ้าวผมรู้ผมรู้ผมรู้นานแล้ว
ควงสว่านเลยจ้า
โอ้โหไกลมากสุดยอด สุดยอดไม่ว่าแทกผมตีลังกา
โอ้โหป้านเร็วดูมาดูเร็วโอ้ย เห็นไหม
โอ้ย
ไปไปไปหาที่ ปุ๊บปุ๊บมันก็ขึ้นปุ๊บเลยกระโดดตีลังกา
เด็กๆทางบ้านเห็นวาฬบรูด้ากันชัดเจนแล้วนะคะไปบันทึกเก็บความทรงจำแสนสวยนี้ไว้กันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกุ้งจะพาไปฝึกวาด สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็น่าตื่นเต้นมากนะคะ นั่นก็คือ วาฬบรูด้านะคะ เริ่มนะคะ โดยการลากเส้น จากท้องน้ำนะคะ เส้นตรงๆขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เราจะเห็นปากล่างกับปากบนนะคะ จากเส้นตรงลากสามเหลี่ยมเฉียงๆขึ้นมาหนึ่งชิ้น แล้วก็ชิ้นที่สอง นะคะ ก็คือปากบนนะคะ ก็เป็นสามเหลี่ยมเรียวๆลงมา พืดนะคะ เมื่อได้สามเหลี่ยมแล้ว เราก็จะมาใส่รายละเอียดนะคะ ก็มีโค้งของปากนะคะ แล้วก็ จากเส้นสามเส้นตรงเนี่ยนะคะ เราก็ใส่ความโค้งให้นิดนึงนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมเส้นด้านบนก็ใส่ความโค้งนะคะ เส้นใต้ปากนะคะ ตอนที่เขา โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำก็จะเห็นเส้น ใต้คางเนี่ยนะคะ ชัดมากนะคะ เป็นริ้ว จากนั้นเมื่อได้ โครงสร้างซึ่งง่ายมากนะคะ แค่สามเหลี่ยมสองชิ้นเนี่ย ก็ได้ ภาพวาฬบรูด้าตอนอ้าปากกินอาหารนะคะ สีที่จะใช้ เนื่องจากเขาจะมีสีเทาๆเข้ม สีดำเหลือบน้ำเงินนะคะ เพราะว่า สะท้อนจากน้ำทะเลเข้าไปในตัวเขาด้วย แล้วก็จะต้องใช้สีเหล่านี้ ก็เริ่มใส่เส้นเหมือนกับตัดเส้นแต่เราใช้สีดำลงไปเลยนะคะ เด็กๆ แล้วก็มีจุดกระตรงไหนที่เราเห็นนะคะ เราก็ใส่ไป บริเวณนั้นนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็สีชมพู ที่เราเห็นนะคะ ใต้ปาก จากนั้นก็มาที่ปากบนนะคะ โดยรวมก็จะเป็นสีดำแล้วก็เทาเข้มนะคะ ถ้ามีสีเข้มๆก็ลงสีเข้มลงไปชั้นแรกนะคะ ก็คือสีดำ ตรงไหนที่โดนแสงนะคะ เป็นสีขาวหรือว่าเป็นเทาอ่อนๆเนี่ย ก็เว้นพื้นที่ตรงนั้นไว้ก่อนนะคะ แล้วเราลงแล้วก็ส่วนที่เป็นไฮไลท์ คือส่วนที่ขึ้นมาโดนแสงเนี่ยค่ะ ก็จะดูเป็นสีอ่อนๆนะคะ หรือว่า สว่าง เพียงเท่านี้เราก็จะเริ่มได้ เจ้า วาฬบรูด้าตัวนี้ตอนอ้าปากนะคะ ก็ถึงขั้นตอนสำคัญที่เราจะต้องบันทึกชื่อ บันทึก รายละเอียด เจ้าอิ่มเอมนะคะ ตัวนี้เรา มั่นใจเรารู้จักเจ้าอิ่มเอม แล้วก็ใส่ชื่อไปได้เลยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ติดตามรายละเอียดนะคะ ที่วิธีแยกแยะวาฬ แต่ละตัวนะคะ ซึ่งในรายการก็จะให้รายละเอียดแก่เด็กๆได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมบันทึกเอาไว้ทุกครั้งนะคะ ที่เราได้ออกไปสำรวจธรรมชาติค่ะ
วิธีการแยกแยะวาฬแต่ละตัวที่ครูกุ้งเกริ่นไว้ต้องใช้ภาพถ่ายในการเปรียบเทียบนะคะ ส่วนที่มีโอกาสเห็นบ่อยที่สุดก็คือการสังเกตลักษณะของครีบหลังทั้งรูปทรงและก็ความบิดเบี้ยวค่ะ
ครีบหลังแต่ละตัวเนี่ยพอดูลึกๆแล้วพอนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ถ่ายภาพออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกต่างทั้งรูปทรงหน้าตารวมถึงแผลเป็นที่ไม่เหมือนกันเลยแต่ละตัวนะครับทำให้เรารู้ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมีอยู่แค่ห้าสิบห้าตัวในอ่าวตัวกอเท่านั้นเองนะครับผมบวกลบนิดหน่อยเพราะบางตัวที่ตายเราอาจจะยังไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าเป็นตัวไหนแต่ก็นั้นก็ดีมีลูกเกิดใหม่ขึ้นทุกปีนะครับปีละ สองสาม ตัวนะครับผม
ปัจจุบันนิยมใช้ภาพถ่ายบาลีนของวาฬประกอบในการแยกแยะนะคะ ทั้งนี้ใช้ตามข้อมูลการสำรวจและตั้งชื่อโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะ อย่างเจ้าอิ่มเอมที่เราวาดไปเด็กๆสังเกตเห็นความเหมือนของทั้งสองภาพนี้กันไหมคะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้านะครับผมลงใต้แล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวออกตะวันตกนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเรือประมงเขาเจอแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงบ่ายนะครับผม
ขอนั่ง
แม่ลูกนะครับก็ขอให้ได้เจอตัวจริงนะฮะ
เห็นวาฬหลายรอบแล้ว เด็กๆสังเกตการว่ายน้ำของวาฬไหมคะ แตกต่างจากการว่ายน้ำของปลาอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะ เพราะว่าวาฬว่ายน้ำโดยกระดูกสันหลังเคลื่อนขึ้นลงขนานกับโลก เหมือนกับเวลาสัตว์บกวิ่ง แล้วก็ยังมีร่องรอยกระดูกเชิงกรานที่รองรับกระดูกขาหลัง และครีบที่เห็นในปัจจุบันก็เหมือนกับมือมนุษย์ คือมีกระดูกท่อนบนหนึ่งชิ้น และท่อนล่างสองชิ้น แต่มีกระดูกนิ้วเหลือแค่สี่นิ้วเท่านั้นเองค่ะจึงทำให้เชื่อว่าจริงๆแล้วเมื่อหลายล้านปีก่อน วาฬก็อาศัยอยู่บนบกนะคะ แต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตต้องการอาหารจำนวนมาก จึงวิวัฒนาการตัวเองลงมาอยู่ในทะเลค่ะ
มีร่องรอยไหม
อาจจะเป็นแม่ลูกนะครับ
โอ้ยมาอยู่ข้างหน้าแล้วเห็นแล้ว พ่นน้ำ อยู่ตอนเที่ยงเลย
ถ้าใครสังเกตคลื่นน้ำได้อะครับอันเนี้ยเขาจะเรียกว่า fluke mark นะครับผมเหมือน pock mark อะครับเหมือนรอยตีนสัตว์เนี่ยพอเขาตีหางใต้น้ำเนี่ยมันจะเกิดเป็นน้ำกระเพื่อมเป็นวงใหญ่ๆนะครับผมมันจะช่วย
เตยอย่าไปใกล้ๆดิ
track
ป้า
วาฬได้ ในระดับหนึ่งครับผมแต่ว่าวาฬบรูด้าครับมันเอาแน่นอนไม่ได้อย่างตะกี้ครับ ไปทางนู้นทางนี้ที ยังไงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ยอมไม่ว่าอย่างกระแทกผมตีลังกาตกเลย
ประมาณเจ็ดถึงแปด เจ็ดมั้ง
ประมาณแปดตัวครับ
แต่ตัวใหญ่มันขึ้นมากินปลาแล้วเห็นปากสีชมพูเลยอะ
เออ
วาฬที่เห็นหากินด้วยกันสองตัว มักจะเป็นคู่แม่ลูกค่ะ ลูกวาฬอาจอยู่กับแม่นานถึง หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะคะ วาฬที่พบเห็นว่าเลี้ยงลูกจะได้รับการบันทึกว่าเป็นเพศเมีย จึงเรียกนำหน้าว่าแม่ เพราะก่อนหน้านั้นเป็นเรื่องยากมากค่ะ ที่จะแยกเพศของวาฬได้ เนื่องจากว่าอยู่ใต้น้ำตลอดเวลาเลย ส่วนตัวที่ยังไม่ทราบเพศ เราก็จะกำหนดชื่อเรียกนำหน้าว่าเจ้า เช่น แม่วันศุกร์เจ้าอิ่มเอม
แต่ว่าอยากดูตอนที่มันกินปลาอีกอะเห็นแค่รอบเดียวเอง
เหลือเห็นรอบเดียวเนาะเสียดายวันนี้เห็นรอบเดียว
ตั้งหลายรอบเขาเห็น ไม่มันขึ้นแบบถ้าเกิดตัวดูตัวใกล้ๆอะรอบเดียวอะ
กินแบบใกล้ๆเลยนะรอบเดียวเนาะ
เขาเห็นหลายรอบถ้าไกลๆอะหลายรอบ แม่
หนังด้วย พีคครับพีค อย่าเพิ่งยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด ใช่ครับแม่ลูกครับ
ปกติวาฬบรูด้าจะว่ายน้ำต้อนเหยื่อแล้วก็กินปลาใต้น้ำนะคะ พฤติกรรมอ้าปากกินอาหารแบบนี้ ทั่วโลกพบเห็นได้เฉพาะในอ่าวไทยของเราเท่านั้นค่ะ เพราะว่าอ่าวไทยเป็นทะเลน้ำตื้น จึงมีนักวิจัยและก็ผู้สนใจจากทั่วโลก เดินทางมาประเทศไทย เพื่อดูวาฬบรูด้าอ้าปากกินเหยื่อค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่ไม่สามารถหาชมที่อื่นได้เลยนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นช่วงที่มีนกอพยพด้วยแล้วแล้วก็จะยิ่งเพิ่มสีสันการดูวาฬให้สนุกขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าจะมีนกจำนวนมากมารอกินลูกปลาที่กระโดดหนีจากวาฬ อย่างในภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
นะครับ บางพฤติกรรมที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็คือการเสยหัวขึ้นมานะฮะเขาเรียกว่าเสยปลา ก็คือพฤติกรรมในการกินอาหาร บางพฤติกรรมที่มีโอกาสเห็นแต่อาจจะยากหน่อย เช่น jumping ก็คือกระโดดขึ้นมานะครับ เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกถึงการขู่หรือ ใช้ในระหว่างตัวตัวผู้หลายตัวนะครับ ซึ่งนานๆจะปรากฏสักทีหนึ่งนะครับใครเห็นก็โชคดี พฤติกรรมบางพฤติกรรมเช่นอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นพฤติกรรมของการว่ายน้ำ ก็คือการว่ายน้ำคลอเคลียกัน วาฬบรูด้าสามารถว่ายน้ำได้ความเร็ว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องว่ายเร็วขนาดนั้น อาจจะว่ายช้ากว่าค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะแม่กับลูกที่ว่ายอยู่คู่กันนะครับนะฮะจะพุ่งเห็นออกมาเห็นไหมนั่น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 การว่ายคู่กันในลักษณะนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นการว่ายในลักษณะที่พักผ่อนนะฮะ napping ก็คือ วาฬจะไม่นอนหลับลงไปกับพื้นนะครับ แต่วาฬเนี่ยจะว่ายน้ำช้าๆมากๆนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะมาคู่อย่างแม่แม่กับลูก ซึ่งการว่ายน้ำช้ามากๆพวกนั้นน่ะก็เป็นการพักผ่อนไปในตัวก็คือวาฬจะหลับแบบคล้ายๆกับ หลับไปชั่วครู่แล้วก็ตื่นขึ้นมาใหม่
มีงานวิจัยระบุนะคะว่าการนอนหลับของวาฬและโลมานั้นจะผลัดกันพักสมองหลับทีละข้างค่ะ เพื่อให้อีกข้างที่ยังตื่นอยู่นั้นคอยควบคุมการขึ้นหายใจเหนือผิวน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำและเป็นการระวังภัยค่ะ วาฬจะหลับพักผ่อนเพียงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ ท้ายรายการวันนี้ขอแสดงความยินดีกับวาฬบรูด้าและก็สัตว์ทะเลอีกสามชนิด ได้แก่ วาฬโอมุระ เต่ามะเฟือง และฉลามวาฬค่ะ ที่ได้เพิ่มรายชื่อเป็นสัตว์ป่าสงวน ลำดับที่ สิบหกถึงสิบเก้า หลังจากไม่มีการเพิ่มรายชื่อ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ทำให้ตอนนี้เรามีสัตว์ป่าสงวนแล้ว สิบเก้า ชนิดด้วยกันค่ะ ส่วนของฝากจากสายลับทางบ้านวันนี้ ไปติดตามสายลับภู แอบดูนกแซงแซวหางบ่วงที่บ้านค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ ที่บ้านของผมมีนกแซงแซวหางบ่วงมาประมาณสักสี่ตัวครับ สงสัยว่าจะ บินมาอาบน้ำกัน เดี๋ยวไปตามแอบดูกันครับ นกน่ารักนะครับ
ธรรมชาติร้อยเรื่องราวมากมายก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ